สวัสดีค่ะ วันนี้อร่อยระดับเทพมีเมนูพิเศษมาเปิดโลกให้ทุกคนได้ว้าวกันอีกแล้วค่ะ เมนูนี้คือเมี่ยงคำค่ะ แต่ไม่ใช่เมี่ยงคำธรรมดานะคะ นี่คือเมี่ยงคำที่อร่อยจนคุณต้องกดเซฟแล้วส่งต่อให้เพื่อนทันที เคยไหมคะที่กัดเมี่ยงคำเข้าไปแล้วเหมือนรสชาติทุกอย่างมันระเบิดอยู่ในปาก ทั้งความหอมของมะพร้าวคั่วกรอบๆ ถั่วลิสงมันๆ เคี้ยวเพลิน อุ๊ย แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ หัวใจของเมี่ยงคำเนี่ยอยู่ที่น้ำเมี่ยงค่ะ สูตรของเราวันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง เข้มข้น หอมหวาน กลมกล่อม ไม่เหมือนใครค่ะ เราจะเริ่มจากการโขลกข่า ตะไคร้ กะปิให้ละเอียดหอมกรุ่น แล้วเอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บและน้ำปลา จนได้น้ำเมี่ยงที่ข้นเหนียว สีสวย น่ากินสุดๆ เลยค่ะ ภาพ โคลสอัพ น้ำเมี่ยงกำลังเคี่ยว มีฟองผุดเบาๆ หยดลงช้อนให้เห็นความข้นหนืด ส่วนเครื่องเคียงก็จัดเต็มแบบพรีเมียมค่ะ มีทั้งขิง มะนาว พริก หอมแดง กุ้งแห้งทอดกรอบๆ ภาพ ซูมแต่ละเครื่องเคียง แยกจานสวยงาม สีสันสดใส ทุกอย่างเราจะหั่นเต๋าเล็กๆ พอดีคำ ให้ได้สัมผัสที่หลากหลายในทุกๆ คำที่ทานเลยนะคะ ภาพ มือสวยๆ กำลังหยิบเครื่องเคียงใส่ใบชะพลู และนี่คือช่วงเวลาที่รอคอยค่ะ หยิบใบชะพลูสดๆ หอมๆ วางเครื่องเคียงลงไปให้ครบทุกอย่าง ราดด้วยน้ำเมี่ยงคำเข้มข้นของเรา แล้วห่อให้สวยงาม ป๊อบ เข้าปากไปเลยค่ะ ภาพ มุมมองบุคคลที่หนึ่งกำลังห่อเมี่ยงคำ คลี่ใบชะพลู วางเครื่อง ราดซอส ห่อ ยกเข้าปาก แล้วทำสีหน้าฟินสุดๆ เลยค่ะ โอ้ย มันดีงามมากค่ะ สดชื่น เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด ครบรส ทุกสัมผัสทั้งกรอบ หนึบ นุ่ม เด้ง อยู่ในคำเดียว ภาพ โคลสอัพ ใบหน้าคนทานที่ฟินมาก มุมปากเลอะน้ำเมี่ยงเล็กน้อยอย่างน่ารัก นี่ล่ะค่ะ ความอร่อยระดับเทพที่ทุกคนต้องลอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดเซฟเก็บไว้ทำตามนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เจอเมนูไหนที่อยากให้เราทำอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ ภาพ ใบเมี่ยงคำที่ห่อแล้ววางสวยงาม ซูมเอาท์เห็นทั้งจาน